โอ้เปิดเลยโอ้ ก่อนรับชม น้องๆหนูๆอย่าลืมกดติดตามให้นาวาด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆอยู่กับนาวานะครับนี้นาวาจะพาเพื่อนๆมาเล่นอะไร
เล่นดีซ่า
เล่นดินทราย โอเคตอนนี้คุณพ่อมีดินทรายอยู่4 สีนะครับ โอ้นาวาตื่นเต้นใหญ่เลย โอเค ชมพู สีฟ้า สีส้ม
ไปตรงนี้อ่ะ
โอเค สีเขียว
สีเขียว
โอเค
เฮ้ยไม่ฟังได้เหรอเนี่ย นิ่มอ่ะ
สีส้ม สีชมพู สีฟ้า สีเขียว
สีเขียวนี่น่ะ
ว้าว เป็นยังไงบ้างครับนาวาทรายนิ่มไหมลูก โอ้นิ่มเหรอไหนลองปั้นเป็นรูปให้เพื่อนๆดูสิ โอเคใส่เข้าไปเยอะๆ โอ้โหสนุกใหญ่เลยนะฮะทรายนี่เป็นทรายวิทยาศาสตร์นะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือทรายแม่เหล็กนะครับ นี่ทรายเขาจะจับตัวเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ทรายนี้มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่เปียกน้ำนะครับ โอเค ลองตักใส่พี่ปูสิลูก โอ้อันนี้นาวากำลังโอ้ไม่ใช่นั่นพี่ปลาหมึกนะครับ นาวากำลังตักใส่พี่ปลาหมึก ใส่ให้มันเป็นรูปสิใส่เยอะๆเลย โอ้ เต็มหรือยังเต็มหรือยังใส่ตรงหนวดด้วยลูก ใส่หนวดปลาหมึกด้วย คุณพ่อลองใส่พี่ปูดูสิ ไหนพี่ปูเอาใส่สีส้มดีกว่าปึ๊บนี่
ใส่ ความหมู
ครับ
อุ้ยสวย
โอ้ นี่ดูนะนาวาดูคุณพ่อจะคว่ำให้ดู1 2 3เป็นรูปปูจริงๆด้วยโอ้โห โอเคเดี๋ยวคุณพ่อจะทำ พี่ปลาหมึกช่วยนาวาก่อนนะครับโอเคโรยลงไปเยอะๆนะเป็นไงครับเพื่อนๆ ทรายวิทยาศาสตร์นี่ มันจะไม่ค่อยร่วนเท่าไหร่นะครับ เวลาเรากำเป็นก้อนมันจะคล้ายๆดินน้ำมันแล้วมันก็จะคลายตัวออกนะครับอ้าว ปึ๊บโอ้ยกระเด็น <laughs> เคาะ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 
กระเด็นละ
โอ้ไม่ พี่ปลาหมึกไม่มีหนวด <laughs> โอเคเดี๋ยวพ่อจะเอาใส่พี่ปลาไว้รอนั่นนี่กดแน่นๆนี่แล้วก็คว่ำลงนะฮะ แต่ เพื่อนๆดูพี่ปลาของคุณพ่อนะครับ ปึ๊บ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 เป็นไงครับพี่ปลานี่สวยสี นาวาจะทำอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหวงกลมโอ้โหเป็นเรนโบว์แล้วนะครับตอนนี้สีผสมกันมั่วไปหมดแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้นาวากำลังทำปราสาทนะครับเพิ่มอีกหลังหนึ่งเป็นปราสาทเรนโบว์เหมือนกันใช่ไหมครับนาวา
เยอะเลย
เอาเยอะๆเลยเหรอ ใกล้เต็มหรือยังนะ
ยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โห นาวาจะก่อปราสาททรายอีกอันนะครับ เอ้า ทำไมพังปราสาทแล้วอ่ะ โอ้โหอันนี้แน่นไปแล้วครับไหนดูซิพ่อดูหน่อย โอ้โหนี่นาวาใส่เต็มเลย นาวาใส่เต็มเลยโอ้ทุบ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  ทำไงต่ออ่ะ โอ้ใส่ให้เต็มไหม โอ้ โอ้ทุบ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  โอ้โห
บันดิ้งบันดิ้งดิ้งดังดิ้งดัง
ไหนความซิมันเป็นรูปอะไรความได้หรือยังตรงไหนตรงไหน ปึ๊บเคาะด้วย ยกขึ้นจุ่มโอ้
พัง
ปราสาทหัก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ช่วยด้วย ทรายทับขานาวา
ดึงออกให้หน่อย
ดึงยังไงอะลูก โอ้ดึงขาออกมาได้แล้วโอ้ขาเป็นสีๆเลยไหม ตอนนี้นะครับคุณพ่อมีพี่ปูพี่ปลาพี่ปลาหมึก แล้วก็พี่เต่าเริ่มจากพี่ปูเลย นี่พี่ปูเรนโบว์ต่อไปพี่ปลานะครับ นี่พี่ปลาเรนโบว์ต่อไปพี่ปลาหมึกนะครับ นี่ ต่อไปพี่เต่านะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆเล
อาซีบีด้วย
ย จุ๊บ พี่ปลากลับหัว <laughs> เขย่าเขย่านิดนึงนะให้มันคลายตัวหน่อย ค่อยๆยกขึ้นนะเพื่อนๆนี่ พี่ปลาหน้าตาสวยงามมากเลย ดูสินี่ยิ่งกว่า 3D อีกนะ โอ้โห สัตว์โลกใต้น้ำของนาวานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้นาวาสนุกกับดินทรายนี้นะฮะดินทรายวิทยาศาสตร์นะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับอันนี้คุณพ่อซื้อมาจาก Shopee นะครับ โอ้เละหมดแล้วไม่ นะ ไหนลองโรยดูสิโอ้โห หาปลาหางปลาอ๋อ โอ้โห ตอนนี้นายช่างจะเอาดินไปส่งที่ไหนครับไปส่งบ้านลูกค้าใช่ไหมเนี่ย โอ้โห นายช่างน้อยของเรา นี่ครับ โอ้ตักแล้วโอ้โห อาเทโอ้โหนี่ครับ ดูความร่วนของดินทรายสิครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหตอนนี้นาวากำลังสนุกกับดินทรายนะครับ โอ้โห
ข้าวตัวใหญ่
รถบรรทุกนะครับเทแบบยกล้อนะครับ เฮ้ย โอ้เราได้โดมด้วยปราสาทโดม เดี๋ยวตอนนี้เราจะปล่อยให้นาวาเล่นดินทรายของนาวาไปนะครับ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he
โอ้เปิดเลยโอ้
With a
ยสวยมากเลยอะนาวา
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a
โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ฝากกดติดตามให้นาวาด้วยนะครับ